นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ เป๊ปลงเอง ยันพักแข้งดวลสาริกา โจ๊กพร้อมส่งตัวเองลงเล่น เป๊ป กวาร์ดิโอล่ายืนยันว่าเขาจะให้โอกาสนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนาม ลงเตะในเกมคาราบาวคัพรอบ สาม เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคืนวันพุธนี้ กวาร์ดิโอล่าเชื่อว่ามันเป็นโอกาสในการพัฒนาแกนหลักอย่างไคลวอลเกอร์และรูเบน ดิอาสซึ่งกรำศึกหนักมาตลอด รวมถึงพูดติดตลกว่าพร้อมส่งตัวเองลงเล่น ผู้เล่นบางคนที่ลงเล่นไปมากมายจะไม่ได้เล่นในเกมกับนิวคาสเซิลเทรนเนอร์ชาวสเปนกล่าวไว้ คาราบาวคัพนั้นยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ไม่ได้ลงเล่นเป็นประจำ เพราะงั้นพวกเขาจะได้ลงเล่นบ้าง ซึ่งนั่นสมบูรณ์แบบเลย แต่สำหรับผู้เล่นคนอื่นๆ ผมจะไม่ให้พวกเขาเสียพลังงานแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวเพื่อคาราบาวคัพ นักเตะอย่างไคลรูเบน เล่น เก้าสิบ นาทีให้ทั้งพวกเรา และเล่น เก้าสิบ นาทีให้ทั้งทีมชาติ พวกเขาแรงแทบไม่เหลือแล้ว นั่นคือเหตุผลที่เราจะให้คนที่ต้องการมีโอกาสลงสนาม พวกอะคาเดมี่บางทีอาจจะเป็นตัวผมเอง หลังผมเริ่มดีขึ้นแล้ว เพราะงั้นผมอาจจะส่งตัวเองลงไปสัก สองถึงสาม นาที งานนี้ป๋าก็พูดติดตลกว่าหากพักแข้งหลักก็อาจจะส่งตัวเองลงสนามไปฟาดแข้งกับนิวคาสเซิลแต่ยังไงวันพุธนี้เราก็คงเห็นทัพเรือใบสีฟ้า rotation นักเตะพอสมควรในการพักนักเตะแกนหลักเพื่อเก็บไว้บู๊ในถ้วยใหญ่ๆ แต่ยังไงซะขุมกำลังตัวสำรองก็ยังคงมีประสิทธิภาพทดแทนกันได้เสมอ เชื่อหัวป๋าละกันครับ อวยไปหน่อย เป๊ปถอนคำชมนูเนสเก่งที่สุดในโลก เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าเขาชื่นชมมาเธอุส นูเนสเกินจริง ขอถอนคำพูดที่เคยบอกว่ามิดฟิลด์รายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก นูเนสวัย ยี่สิบห้า ปีเพิ่งประเดิมสนามตัวจริงนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเรือใบสีฟ้าด้วยค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ โดยลงเล่นเต็มเวลาทำหนึ่งแอสซิสต์ช่วยทีมเปิดรังชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สองประตูต่อศูนย์ กลางสัปดาห์นี้แมนซิตี้เตรียมเริ่มแข่งคาราบาวคัพบุกเยือนนิวคาสเซิลระหว่างให้สัมภาษณ์สื่อมีนักข่าวขุดคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาซึ่งกล่าวถึงนูเนสไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนนักเตะย้ายมาวูฟ ผมขอบอกเลยว่าตอนนี้มาเธอุส นูเนสคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก กวาร์ดิโอลาให้สัมภาษณ์หลังคุมแมนซิตี้เอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอน ห้าประตูต่อศูนย์ในรอบ สิบหก ทีมแชมเปี้ยนลีกเมื่อ สอง ซีซั่นก่อน กวาร์ดิโอลาถูกถามถึงบทสัมภาษณ์ดังกล่าวและเฮดโค้ชชาวสเปนยอมรับว่าอารมณ์มันพาไปทำให้อาจจะชื่นชมนูเนสเกินจริง บางทีค่อนข้างพูดเกินจริง เพราะนูเนสยังไม่ถึงกับเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก เขาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมาก แต่ผมอาจพูดแบบนั้นไปเพราะเราเพิ่งชนะ ห้า ประตูต่อศูนย์และผมประทับใจในตัวของนูเนสแบบสุด งานนี้ป๋าก็ออกมายอมรับแบบแมนๆเลยนะครับว่าบางทีก็อาจจะพูดเกินจริงไปหน่อยแต่ฝีเท้าของนูเนสดูแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับอนาคตอาจจะเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรุกระดับโลกก็เป็นได้นะครับ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน